มาแล้วให้ให้ฟังโลดลักไหลเสียงหญ้าบ่ อุ๊ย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  ป้าเสียงไห้ท่านผู้ชม สบายดีท่านผู้ชมบ่ได้บ่ได้มาหามันหลายมื้อแล้วพี่น้องมันหนาวเนาะมันก็สิคือสิอยู่ในถ้ำว่าก็เลยบ่ได้ออกมาพี่น้องมื้อนี้คืออากาศไคแหน่แดดร้อนแหน่พี่น้องหั้นเด้แดด แต่ว่าลมน่ะยังลมอยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อจั่งใดก็ดูแลสุขภาพกันซุผู้ซุคนเด้อพ่อแม่พี่น้อง แม่งเทนเพิ่นออกมาก่อนพี่น้องเราออกมาตำหลังซุเพิ่นกำลังสิกินข้าวเที่ยงกัน ออกมาถามเวียกจักหน่อยเนาะกับบ่าวดาวกับแม่ใหญ่จ่อยพี่น้องเอ้ย ถามเวียกเกี่ยวกับเรือนนี่ล่ะ
ขึ้นอยู่ในนั่นนี่แหละ
<coughs> บ่าวดาวเพิ่นก็สิตั้งสิยกมื้อ สองค่ำว่าซั้น แล้วก็เพิ่นสิ ขึ้นเดือนสี่พี่น้อง เราก็ มันก็สิได้ขึ้นเอาฮีตเอาคองเอายาวมันแหล้วพี่น้องเอ้ยเดือนสี่
กินข้าว กินข้าวเด้อพี่น้อง
อังเกิม อังเกิมโต่งคือบ่
เสียงมันไม่คือเฮ้ยมีข้าว
อังเกิงอังเกิง <laughs> มีแต่ขาว แมงเทนที่กินข้าว
เนื้อมันไหาย
มันอันน่ะบ่มันขี้บ่
มันแสดง
ไผไปเยี่ยงเขียดนี่ยายจ่อย
อีเนย
โอ้ เอามะขามน้ำตาน้ำลายกูแตกเนาะมึง มึงใส่เบิดเท่านี้
อืม
โว้ย
สม มันเป็นหยัง
มักสมหม้อผูเรื่องแซ่บนะ
โอ้ยมันสมองกับท่านหัวมันสมองเลย
นี่ต้นในใกล้ๆนะ
อืม
เอาว่า ขากกะลีเนี่ย
อืม ตกลงเสาเฮือนน่ะจักเสาดาว
สิบต้น
อ้าวลืมอยู่เขาแหละ
หึ เฮือนเฮือน
สิบต้น
เฮือนมันเฮ็ดได้แล้วเฮ็ดสิบต้น
เอาไปเอา
บ่มีเสากลางบ่ อิหยังวะกูเพิ่งสิได้ยินเฮือนมีสิบต้น กูว่ามันต้องมีสิบสองนะกูว่ามันสิมาเอามาอีกสองเสากูว่านะกูนับได้สิบต้น
สิบต้นเท่านั้นแหละ ถามว่าเบิ่งเพื่อนเอา
มานะ
คันแนวน่ะมัน
ก้อย ที่เขา
มันสิบ่มีเสากลางบ่วะหรือแนวใด
เดี๋ยวแปลงหัวรถ
บ่มีเสากลางเนาะ
หมุนได้หมูกระเฮ็ดบ่เลย
อืม ไม่ได้เสาะเนาะยายจ่อยในหมู่ก็เฮ็ดบ่ล่ะ
พอทางเจ้าสิบเมตรเศร้าเมตรผู้ เพิ่นแต่หัว
แล้วแต่อิงตามมันแห้งเผื่อแห้งไผมัน
อืม
มีเงินสำนักเหตุสำนั่น
อืม
สวัสดีพี่น้อง
ยังมานอนบ้านอยู่บ่ยายจ่อยน่ะ
เออ
เที่ยวไปเที่ยวมาบางมื้อก็เมื่อบางมื้อก็บ่ได้เมื่อ
เหมือนเมื่อของมือ
แกงเขียนหน่อยน้องเนยมาให้เขา
อืมเมื่อคุมื้อ ร้านมันก็ใหญ่แล้วเนาะ
เขาจะเอากันเองเขาก็เป็นอยู่
อืม
ลูกผู้เดียวก็บ่เคยหายปานนี้ว่ะ
อืม เอ้า พี่น้องยายจ่อยเว้าให้หลานชายเพิ่นลูกกู
หายกระดอกเว้ย
ลูกกูผู้เดียวยังบ่เคยให้ปานนี้ว่าซั่น
น้อยกันนี่ก็ยังแก่สินุ่มเชยยังเชย
เออมันบ่ได้ขี้ไห้บ่สูบักดาว
อืม
อืม
น่ะ
มันจะขี้หาย
พันลูกไผได้แนวไผซั้นน่ะ
อยากมา
ตาย
มันจะขี้หายในใจฟ้าในใจก็ได้
อืม
มันถูกมันอะไรดีมันมันบริหารในห้อง
สมมันคูณอยู่เด้เนาะ
ขีดนึกว่าอยู่นั่นนี่ ไปจะมีใครมากวยก็ไปจากหน้าจากหน้ายังอยู่ในห่างก็โยน อยู่คนเดียวน่ะเถียงมัน
เออๆๆ ของแนวผัวเมียเดียวลูกน้อยเนาะเจ้าก็ได้
อืม เขาน่ะเขาไปแล้วหาเงินหาข้ามมาให้เพื่อนจ้าน
เหลือใหม่
ได้ลูกผู้เดียว
แม่ใหม่ ไปตั้งหน้ามาตัวพออ้อมัน
อือ
หัวที่ลาดหัวใหญ่พอ
อา
หาเขามาจะหายไว้
อา
ไม่ซองเมืองอย่างนั้นแค่พวกหนามัน
เอื้อยก็ได้ผู้เดียวบ่ยายจ่อยคนหนึ่ง
มันไกลกันไอ้น้องก็อยู่คนละที่เนาะ
โอ้ย มื้อนี้สิออกออดออกร้อนจักหน่อยเนาะสูเนาะ
ฮอดแล้วมัน
อืมให้มัน
กินแล้วไหม
โอ้ยเราอิ่มแล้วเรากินแล้วเราจั่งได้มา
มีใจที่ได้ลูกลายกว่าหมู่
เราจ้ำแกงขี้เหล็กหั้นน่ะ
หาคน
แกงขี้เหล็กสามมื้อแล้ว
อื
จ้ำแกงขี้เหล็กสามมื้อ
ไอ้ช่วง
ม
อาทิตย์หาคนไอ้ช่วงสองใบสอง
เช้าเที่ยงแลง
ไอ้ซูหนึ่ง ไอ้หักสาม คุณเจ้าหนึ่ง
ใช่ใช่ไปท้อง
<coughs> ไอ้สวงสอง
ใช่สอง
ไอ้ไส้
สองสามหา
ไอ้ไส้ก็สอง
ดกแต่อาทิตย์
อืม
ดกแต่ไอ้จิตเฮ้ยเอ้ยเพิ่นน่ะพ่ออีเทพพี่น้องเอ้ย
พอเทพ
เขาเชิญกันในท้องผู้ชายเนาะ
อืมอืม
อืม
เออตายผู้หนึ่งบ่
ผู้ชายเบิด
เจ้าน่ะยังว่าผู้เดียวโลดๆเลย
ผู้เดียวเลย
เออ แบบบ่ได้กินยาคุมแบบสุดลูกเอง
มันจะกินยาคุม
จบพี่น้องเอ้ย <laughs>
ใครก็บ่เชื่อก็เชื่อว่า
ไผก็บ่เชื่อจบเองพี่น้องเอ้ย
บ้านก็บ่ซื้อนะบ่มี
อืม
อืม ปีนี้แล้วเพิ่นตุ้ยตะกี้แฮ่งจ่อยเนาะเทน จนเอิ้นใส่ชื่อยายจ่อย ปีนี้ตุ้ยขึ้น
ลำลุงเหลือกินนะ
มันเบ่งขึ้นกว่าเก่าบ่บักเหนือนี่เดี๋ยวจั่งสิเข้าไปเบิ่งมัน
จะมันเห็นยังนั่น
มันเป็นหยังดาว กินนมคือเถียงกินแท้ ออดแอดออดแอดอยู่
ที่กันกับ กับเป็นแบะบ่แอะแอะคือหัวหน่อย
เอ้ย โอ้เพิ่นแม่เพิ่นโอ้ลูกอยู่ในพู้นพี่น้อง อืม จอยเหนือ เฮ้อ มันสิแล่นไปแล้วเนาะ ไล่บ่ทันพู้นแหล้วนี่
ว่าก็บ่ได้ปลุกกันปีนี้ก็สี่ปีมันแล่นบ่ได้ในเฮือน
เหนือเฮ้อ
เลย
โอ้ยน้องปะน้องไก่เนาะยายจ่อยระวังนี่มาก เลี้ยงเด็กน้อยไก่น้องนี่เนาะเทน
อืม
อ้าว
อืม
ทางไก่ กระหน่างกับน้อง
เออคันคันใส่ใส่ตะนางไว้น่ะคือบ่ต้องให้มันมีทางเข้า
ไม่กี่รอบเลย
อืมๆสิไปวางใจเด็ดขาดได้ซุเอ้ย
นี่แหละก็ที่รอบรุ่นน้อง
เรื่องก็บักไก่นะเพิ่นบ่ได้นะ
โอ้ยหั้นน่ะบ่ไกลหั้นสิเผลอได้บ่น้องน้องบ่มีตะนางเนาะเทน
ขนาด ขนาดบักเท่นเขายังบ่ให้มันมาน้อง ยังยังซ่อมมันอยู่
น้องบ่มีซานมันเลิก
ยามมันตก
คนไทยนี่น้องเขาจะ
มันตื่นแล้ว
อืม
มันแม่มากินหาม
ไปเบิ่งนะกินแล้วนะ
อืม มันกินนมบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
อืมอยู่ได้เห็นแล้ว
บ่ได้เห็นแต่จักมื้อละบุ มันใหญ่กว่าเก่าบ่หรือว่ามันขาวมันดำขึ้นบ่
ไปเบิ่งเลย
เบิ่งอยู่ค่ะ
อือ บ่หำเอ้ย ย่ามาแล้วตื่นบ่หำในสายผู้อยู่ผู้นึกว่าอยู่ในมุ้ง ลงแต่บ่นอนแหละ
อืมแล้ว
ป้า
อืม
ผมมานะสูเป็นตาสั่งนั่นน่ะแกคันเอื้อยมาในหอมเลยได้หั่นน่ะ
จ้า อืม
เอื้อยทินไปโรงเรียน
อ๋อเออที่ไปโรงเรียน
ที่จริงใช่
อืม
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีป่าลุงกินนมก่อน
ไปเจ็ดเที่ย
กินหักรับตาหำเอ้ยมึงอย่าขี้ขลาดเลยหำ
เจ็ด
โอ้ย
โอ้ยคันเอื้อยทินมานะมึงเจิงเขาสิหอมเพิ่น
มีสาเลย เพราะว่าเรื่องกินนะบ่ต้องห่วง
เฮ้ย ทรงผมหั่นนะบักล่ะ
อืม
เอ้ยสั่งเด้ ผู้ ตีนยาวๆนี่ เปิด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 
เจ็บเลยอยู่เซ่
โอ้ยอย่าขี้ขลาดเลยหำเอ้ยกินดีๆนะหำ น่ะทางลับทางดูด
อืม
เบ่งกว่าเก่าพี่น้องแก้มโต้นกว่าเก่า
อืมกินหลาย
บริหารนั่น สิยังบ่ได้
กินน่ะกินกินกินนมก็จนบ่พอ
อืม กลางคืนน่ะเขามุ้งบ่มียุงบ่
สองสามมื้อบ่ได้เข้ามุ้ง
เออมัน
มันหนาวเด้ยุงบ่มี
อืม อืม
จั่งใดมื้อแลง
ของเจ้าของมันต้องแพงไหม
อืม
ของเจ้าของมันต้องแพงได้สิไปเฮ็ด
หำเอ้ย
สิไปเฮือนหมู่สิไปเฮ็ดได้คือเฮามันบ่ได้ได้ได้เห็น
ลุกลุกอย่ามาเล่นน้ำนะลุกลุก
<laughs>
หำ โอ้ยอีหยังมาเฮ็ดคอบิดเหลงเหง่งอยู่นะ
กะว่าเอาหมู่มันสิไปบ่รอด
ป้ามันคือเป็นตาสั่งแต่น่ะ
กินกินกับบ่อาย
ผมหั่นน่ะ
แท้
เขาบ่อายอยู่แล้วคนเฮาเขามันจะ
ป้าอีหยังล่ะบิดเหลงเหง่งอยู่อะนะลูก
หมอบิดเองหมอไว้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 
อ้าวอ่า
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ยังบ่รู้จักอีกขั้นตอน
เบิ่งลูกเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มันอมไว้เบิ่งเบิ่งเอาเอาเช็ดเอา เออ ปากน้ำ ปากน้ำอืม เอาละเอาละแก้มต้นละ
เบิ่งเบิ่ง
หายแล้วสู้หายแล้วหายแล้วดาวดาวหายแล้วดาว
อืม
หน้ายุงหน้ายิ่งแล้วสู้ ปู้พยศขนาดบักอันนี้
<laughs>
ตาย
ใจดีจะได้อาย
บ่ถือใจเลยตีนสีเทียนโลดมึงดูผู้
อืมจังไรคือหายอีก
ผู้ผู้ผู้
อายเนาะ หมู่ก็มากบ่
กินกินกิน
หน้าบ่
อืม
เข้าไปแล้ว
โอ้ยบิดขนาดนั้นน่ะแดง
ผู้ผู้หน้าดำตาแดง
ไปถามให้มึงใส่เขา
อืม อืมอืม
มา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 
ผู้ผู้ผู้อืม
อื
หับนม
คือเก่าเขา
ม
อืม
อ
บ่ได้
ผู้ผู้ผู้
ืม
เขา
เถียงกับนม
แค่บ่บ่แม่นพี่น้อง
อย่าพาเลยอย่าพาเบิ่ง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 
เขา
เออ
<laughs>
อื
ว่ากันนี่พัดประโยชน์แนวนี้
ม
ดาว บ่ได้ใจตีนสีเทียนแล้วเนาะ เออ
มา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 
หับนมบ่แพ้ก็ให้เบิ่งลูกเบิ่ง อืมอืมอืม
แม่ละครึ่งครึ่งไว้
อืมอืมอืม
อืม
อืม มันหับบ่แพ้ เรื่องของเรื่องนะ
อืมอืม
หับบ่แพ้หรือมันบ่ออก
ได้อยู่ออกอยู่
ก็คือหายแท้ซะนะ
จากก็มันเป็นอืม
อืม สีเขาโลดตีนนี่สีเทียนกันเขาโลด
อืม
มาหาเปลี่ยนน้ำมือแล้วเพิ่น
อืม
เด็กน้อยมันเปลี่ยนน้ำมือได้
บ่มี
<coughs> เฮ้ย ซังเด้ คนอิหยังเป็นตาซังแท้นี่
อืม
เอ้ย บ่ได้คือมาทางนี้จักดี้ หัวมันบัดคือสิล้านๆแหน่จักหน่อยวะ
<chuckles> ไผก็ว่า
หัวไผล้านวะ หัวพ่อใหญ่มันบ่ พ่อใหญ่กีบ่
อืม
หรือหัวพ่อใหญ่อั่นทางบ้าน
บ่ พ่อใหญ่บ้านใหม่
อ๊อกก้อย สำพ้อ คือไปทางนั้นหมด เบิ่งแข้งอยู่บ่ โอ้ย ผมซำมานุ่มแท้นี่เฮ้อ บ่ลูก
คือคือทั้ง
ช้าให้ตลอดเด้
โอ้ย
สำพ้อ อ้าย จักหน่อยเขาก็ตัดให้เพิ่นแหละ
เห็น ซอย
ฮอดเดือนหนึ่ง
เห็นซะ
ฮอดแล้ว
ยังบ่ทันฮอดอันนี้หาก็เจ็ดมื้อ
อืม
ปีใหม่พอดี
หำเอ้ยอย่าขี้คร้านเลยหำ ทั้งกินทั้งหลับสั่งมันเด้หึนเด้
อืม
คันเอื้อทินมาแล้วมันหอมแก้มแล้ว ไอ้ทินไปโรงเรียนซื่อๆ <coughs> บ่ถูกใจแล้วก็ตีนสีเทียนเอาโลด โอ้บักอันนี้
แงะๆๆบ่
อื้อ
ก็
หน้าแดงตาดำขึ้นโลด
เบิ้งมันใหญ่ตีตีนมาโลด
หัวล้านเนาะ ใหญ่มากหัวล้านออกล้านออก
แม่เนี่ยผู้บอยบ่จัก
ซุ่มพ่อใหญ่
นี่แหย่เขาบ่ซองเลยอันนี้น่ะ
ซุ่มพ่อใหญ่บ้านใหม่
เออ
สไตล์เดียวกันเลย
แม่น
อืม
นั่น
หน้าตายังออกล่ะ
ออกพ่อใหญ่บ้านใหม่เบิด
อืม
มันบอก
บ่ใช้เบิ่งบ่ออกนะ
บ่มาให้ซ้ำ
เออบ่ไม่ทางนี้
อืมบ่มี
บ่เป็นหยังดอกไปทางพ่อใหญ่โลดซะนะ
อืม
ดอกละสั้นบ่มีน้ำมาใส่ให้มัน
คิ้วนะ
ใส่ใส่ขี้ก็ใส่ใส่น้ำมือคุมมัน
โอ้ ลางคนว่าอันหยังก็เฮ้ย ก้านพลูบ่เฮ้ย
อืม
มาขีด
อา
แต้ม
อา
เขาจะจะมาเกิดพุดว่า
<laughs>
จุดนั้นแหละ
ชีวิตในตอนนี้มันใหญ่แล้ว
สิสิเบิ่งฮู้หน้าแท้กับผู้ใหญ่ผู้แลจังซี่อันนั้นเปลี่ยนไปละมื้อ
อาแม่น เปลี่ยนไปนำมื้อ
มื้อหนึ่งเปลี่ยนไปได้หนึ่งเปลี่ยนไปเรื่อย
มันคือพ่อใหญ่โลดต้องคือซุมเฮาดอก
เออ โอ้ย เลาเว้านัวหัวม่วนคือหยังนี่
อืม
แอ๊กๆๆๆๆ มาเว้าแถมบ่จักเฒ่าอีก
ก็สิมานั่งบังหาหกกับเฮาแล้วมาโลด <laughs> แล้วมามักม่วน
เลายังบ่ได้เฒ่าเนาะเทนเนาะ คนต่ำเกิ่งเนาะ คนน้อย คนแบบผิวขาวบัดนี้ งัวน่ะปล่อยบ่อาสูแต่ละมื้อน่ะ
ห้อยก่อนเขาหดบ้านพู
หายแหละไปอีกแล้วมื้อนี้จักอยู่ไสอีกแล้ว
จะไปอยู่ใส่ทางใดมานี่
ภาษาเสื้อ
เออแล้วมาเองอยู่บ่แหละ
เอ้าบ้านนี่ไกลมาแต่บ้านพู
บ่มาแล้ว
อ
จะโตจนเนี่ยไปนะ
เบิด
ไปเบิดเดือแต่ว่าเถิกตัวเดียว
า
บางนี่ผูกกับอยู่จับเจอของปล่อยลูกมันของแน่บ่ผูก
เออยังมันของบ้านแล้ว
เออ
ของแน่บ่ผูกตัวนั้นบ่ผูกอีแดงใหญ่นะ
อืม
ฟังนั่นแหละ
<coughs> จักโตอะน่ะ
เท่าไหร่สิบปลายตัว
พู้
อยากงงนั่นน่ะมันขวมครัวแล้วมันขวมนั่นน่ะเนี่ย
นี่มันเข่านี่งัวนี่
ความในพื้นนะความในหลุมครัวนะมองรถ
หึ
ใต้ครัวนะ
ใหญ่เขาเที่ยวนะ
มันสิชอดเนี่ยมันมี
อ๋อ
อ๋อ
นี่เขาน้ำมันบักจับเขาออกเลย
น้ำมักจับส่วนประวันโซมมันหมุนเนี่ยมันปลอด
เออ
นี่ ส่วนนี้เขา
อืม
คันให้มันเงินลุยนะมันบ่ลุยดอก
ออกเลย
อือๆๆๆๆ
เออแล้วบ่สิไปในครัวแล้วสิ
จะรอดแล้วฮะ
เออแล้วขึ้นไปทางแถวหน้าบ้านนี่
อ้าวเฮ้ย
ขึ้นไปก็ตามทางถึงเมื่อ
งัวอี เฮ้ย งัวอีต่วนมันมามื้อนั้นมึงว่ามันสิขวมไส กูว่ามันขวมครัว
ก็นั่นแหละ ของครัวก็ได้
ย่างตามทางงัวอีต่วนน่ะ
นี่มันก็ไต่ครัวเลยได้
สิว่าแนวซะ เออ
งัวบางตัวบ่ย่านได้ไต่ครัวตึมๆ
ตาอ้อยอั่นไปอั่นขนดินให้กูน่ะเห็นอยู่แล้วว่างัวเขาเมือบ้านแล้วว่ะโอ้ยแม่นแท้ๆว่ะ
อืม อืม
จะว่าถ้า
เดี๋ยวนี้อยู่อยู่นี่แบบนี้
อือมาปะอยู่ในอีดำนี่เลย
ถ้ามันสะท้อนกลับมาบ่เห็นมางัวว่ะ
เออบ่เห็นเฮากลายมาบ่เห็นงัว
อ้าวพ่อใหญ่เลี้ยงโลดอยู่บ้านบ่นั่นน่ะ
ยามมันออกทุ่งแล้วมันวิดแต่หนทางหั้นเด้
อืม
อืม
งัวก็จะมันอยู่บ้าน
คันมันเมื่อพู้ก็ให้มันอยู่พู้นเลยเฮ้ยหรือว่าคืออยากให้มันติดทางนี้อยู่แหล้วเนาะ
โอ้ถ้าได้ปีก็สู้ว่ะ
มันบ่ติด
เออ มันบ่ติด
สามสี่ปีห้าปีแล้วยังบ่ติด
โอ
อื้ ม
เป็นแนวใดเนาะ
มันสิติดธงหั่นแหละคะแนนนี่ก็ได้
เออมันก็พี่ตุ้งแล้วก็เห็นเรื่อง
<laughs> แนวมัน มันติดธงแล้วก็เฮ็ดเรือนอยู่แหล้วคันแนวน่ะ
นั่นเลย
ต่อไปมันห่วย
มันมันบ่ติดหน้าเลยเด้มันก็ติดธงเท่านั้นแหละ
อือ <sighs> พี่น้องเอ้ยสิไปคิดใหม่ก่อนบาดนี้
ไอ้อีกแล้ว
<laughs> คิดหนักพี่น้องเอ้ยจนออกมาถาม
ไอ้เขาเฮายังบ่ทันยกเขายังบ่ได้คิดอีจังได้แล้วนะ
<laughs>
คิดที่ฉันสมออยู่บ่
เออบ่ได้คือคันได้ราคาน่ะข่อยขึ้นข่อยบ่สนใจเจ้าฮอดยามข่อยขึ้นโลด
ไปตั้งหอกบ่หอก
อืม
ขึ้นแล้วก็ให้เขาเฮ็ดต่อยาวบัดนี้
มันโลดเด้
เออเพราะว่าห้องเราขึ้นเราเฮ็ดได้เนาะ
เอาขึ้นเลยดิ
ขึ้นแล้วเฮาเฮ็ดได้
เออบ่แม่นว่าเราขึ้นเราสิเฮ็ดบ่ได้โอ้
ที่เจ้าก็คันเจ้ามันมันบ่ทันอันนี้เจ้าก็ ขันเอา
ใส่แล้วเดี๋ยวนี้เล็กน่ะ
ขันเอาห้องที่เจ้าสิอยู่น่ะห้องเป็นห้องนอนแท้น่ะ
ยัง
เดี๋ยวเขา
เราคองให้สร้างว่างแล้วไปมาแทก
อย่างนั้นมันเห็นนะเซาเด้อ แล้วมันสิว่าแตกเลือดใส่
อืม
เราคองให้สร้างว่างแล้วมาแทก
สวยแม่
เขาบ่ไปชนเขา
แทกแล้วขึ้นไปสั่งเดี๋ยวนี้นะสร้างบ่ว่าง
อืม อืม
โอ้ยเหนื่อยนะ
เมื่อย
ไปเห็นเวียดเห็ดบาดตัวเขาไว้เลยว่ะ
ไปมื้อหนึ่งได้หลายส่ำหนึ่งโอ้ว่ะ
มันจะเป็นเรือนสองชั้นอะไรอย่างนั้นเนาะ
ของ
เขาเฮ็ด
สองบ่เทน
สอง
กูก็บ่ได้ถามมัน
โหมดมันก็จ้องอยู่แล้ว
เขาเฮ็ด
เฮือน
โหมด
เท่ขึ้นไปบัดนี้
เฮือนแม่อาเต้พี่น้องเอ้ย
เขาเฮ็ดชั้นลุ่มก่อนแล้วเขาก็
งามงาม
แล้วชั้นลุ่มแล้วเขาก็ขึ้นไปเฮ็ดชั้นเทิง
งบประมาณ
โหมดคือเงินเจดอมผมมันให้บอกโหมดโหมดซองจัดนี่เนาะ
อืม
อืมมันจะเป็นแบบนั้นแหละ
อ่า
เขาสิต่อเสาขึ้นอีกบ่
อืมเขาก็เทขึ้นไปอีกบัดนี้เขาแอมแล้ว
ต่อ เฮ็ดชั้นหนึ่งแล้วเขาก็มาตีแบบเทขึ้นชั้นสองบัดนี้
โอ
อืม้ เขาก็นิ่งแล้วบัดนี้เนาะ
งบประมาณบ่แม่นสองสามล้านบ่บ่ฮะ
ทางมัน
ประมาณไป
พู้
ได้ละ
พี่น้องเอ้ยสะออนเด้โอ้ยอยากได้เด้ <laughs>
เอา
เฮาบ่มี
ของน้ำแสนก็ยังหายาก
เฮาบ่มี
เฮาน่ะเฮาน่ะค่ากำปั้น
แม่
อืม
ถูที่ถูที่ถูด
ทูไปทูมาติ
<coughs> อะจั่งใดก็ต้องสู้แล้ววะชีวิตยัง
<laughs> ยังกวางอยู่
ยังกว้างขวางอยู่เราก็มีสองมือ
อืม ทู
<laughs> สู้
มาถูกกู
พี่น้องเอ้ยเอาเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
พ้อกันคลิปหน้า
แบบ
ได้
ไป
ก้อนหนึ่งกับกอก้อนหนึ่ง
แม่นไปเรื่อยๆนะมันก็แฮงเราเนาะดาว
อืม
แม่นเราต้อง
แห้งก็แห้งเฮาเหือเหือแห้ง
เราต้องสู้แล้วก็ให้กำลังใจตัวเอง
เหือแห้งเจ้าของ
แม่น
ภูมิใจเอาหั่นแหละ
แม่นเราต้องภูมิใจในแรงเหือแรงเราในในสิ่งที่เราสร้างมากับมือ
แม่บอกเต้นนี่แหละยังบ่มีเสามียังแม่บอกเต้นยังอยู่ได้
ไม่ได้สอนเฮ้ย
บ่ได้คิดยัง
เช้าอยู่ใส่ติ
แม่น
มีข้าวกินแล้วเป็นพ่อเขาถามมาสิผู้เฮือนอยู่ไส
แม่น
อยู่ไทยอยู่ลาวบ่ฮู้
ข่อยบ่อยากปลุก
<laughs>
บ่ได้คิด
ข่อยอยากอยู่ไสข่อยก็อยู่ได้ติ
เพราะว่าถ้า ถ้าบ่มีเงินก้อนน่ะสิมาปลูกเรือนเด้บ่มีอยู่บ่มีปลูกแล้วก็มีอยู่อยู่
<sighs> แม่นแม่นเฮ้ยเอ้ยโอ๊ย
เอาดิ คันว่าเว้าพื้นให้เนาะสมมุติเฮาตายมาลูกอยากสู่ใจก็อยู่แล้วแต่เขา
เอ้ย เออ
แล้วบ่าวก็ซาสิบ่เบิ่งบ่
อืม
แน่แต่ว่า
อืม
นาเฮาก็มีอยู่
แม่น
ให้ไปพูดยังเฮือนอยู่บ้านก็มีไผอยู่
อืม
บัดนี้ห้านแรกเขาก็ลงมาอยู่สองผัวเมียเขาอีก
ตัวผัดสิเงินหลายแท้บ่เฮ้ย <laughs> แม่นแล้วนะเอ้ย
เอาไปเงินไล่ไปซื้อให้ลูกกินบ่ดีติ เนาะ พอพื้นว่าเฮ้ย
มันบ่อึดบ่อนอยู่
แม่นๆๆๆมันแม่นๆๆ
บ่บ่อนอยู่หั่นนะ
ยังอยู่บ้านกับปืนข้างกับเธอ
โอ๊ย คนเราน่ะ
อืม
อยู่ไผสิอยู่
เออ
มั่งไปเฮ็ดหาก็อยู่ปานใด
เออ
อืม
เฮ้ยมันสิจ่อ
บ่ในอนาคตก็คันเฮามีเงินก็เอาม้างเรือนนั่นไม้ออกไปต่อข้างกันน่ะก็
แม่นเฮ้ย
สองสัตว์
ก็อยู่
เฮ้ยเรือนใหม่เอาออกไปเฮ็ดโมเดิร์นสูงเลยคักเนาะดาวเนาะ
อืมก็
อืมสองชั้นงามแล้ว
เรือนเราคันเราม้างได้เรายังสิม้างอะสุม้างลงบ่ยังยังไดปลวกกินเบิดแล้ว
คิดไปมันก็บ่เฮ้ย ตาแดก คิดไปมันบ่มันบ่มีตัวนั้นเด้ซะ
อ๋อ
แม่นเฮ้ย
แม่นน่ะว่ะ
มั่งก็ต้องเงิน
อืม
ว้าย
สิคนเอาไปฮอดหน้ามันต้องเงินเด้
เงินเออมีแต่เงินกับเงิน
ขั้นต่ำนี่คันสมมุติว่าเฮ็ดเรือนไว้ก็ขั้นต่ำ สองสามแสนเนาะ
อันน่ะห้อยเข้าบ่อยู่ก็มั่งแห
แม่น
อืม
ล้วซะ
คันเฮาสิคิดว่าไปเอาเงินเอาเงินนี่ไปสร้างเรือนอยู่ไทยน่ะบ่มีปัญญาดอก
สอง แม่นแม่นแม่น
ซื้อดินเขาอีกบ่ละเจ็ดแปดแสน
แถมทุกมื้อนี้อุปกรณ์แพง
ประมาณล้านหนึ่งสิได้อยู่แล้วเอาเงินล้านตอนนั้นไปไว้ให้ลูกเรียนแล้วก็กินเข้าไป
อืม
ไปขมุนให้เขาเพิ่นเขาได้
เขาหมุนเออให้เขาให้เขาเรียนแล้วก็มีงานมีการทำแล้วก็จบ
ใหญ่แล้วเขาก็จะสร้างเอาเอง
เอออย่าไปคิดเรื่องหม้องอยู่นั่นนะเฮ้ย
อืม แม่น
อืม
มีแต่ขี้เดือดขี้ท้องบ่
<coughs> อืม
บ่แม่นให้เขากินโลดตอนนี้นะเฮาน่ะอีหลี
อืมๆโอเคพี่น้องจ๋า
คิดไปมันก็บ่ได้หั้นนะ
บ่ได้แหละถ้าบ่มี
อันนี้เว้าเรื่องชีวิตในครอบครัวพี่น้องของแต่ละคนเนาะ
อืม
บ่คือกันนะพี่น้อง รถไผล่ะสู